โอ้ยเจ็ดมันได้ยาวิเศษเนาะคอยเงือดเจ้าแห้งแห้ง
ขอหมอออกจากโรงพยาบาลบ่อยู่
<laughs> โอ้ยกับ
หมอบอกให้อยู่บ่อยู่
โอ้ยกับโพด
มาเหตุงานต่อถ่ายคลิป
พูดน่ะเพิ่งเนี่ยพี่น้อง
โปรโมทร้านต่อ
อันคอยเงือดว่าเป็นหยังเด้
ประหยัดมันบ้าโพด
อันจิ้มแขนปั๊บ หาวดงดงปั๊บเจ้าเฮ็ดได้วันเขาก็จะกินกับเจ้าหรอวะ อีหลีความอ่อนแอไม่เคยแสดงอ่อนเอ่อให้ใครเห็นด้วยคอยบอกตรง
มาถ่ายคลิปร้านพี่ขับแบบว่าแบบโปรโมทพอดีเราว่างสองวันไง
คือ
เดี๋ยวไป on tour ยาวๆถึงสิ้นเดือนก็ไม่ได้มาถ่าย
คืออันคอยกลับมาครับเจ้าเจ้าสังเกตบ่ในร้านเฮาบอด
อืม
มีแต่ตออแต่แอะ
ลูกค้าใหม่เยอะมากเลยกลับมาจำหน้าลูกค้าไม่ได้เลย
รอ ใช่
เด็กโฮสก็มาใหม่เยอะนะ
เด็กโฮสน่ะมาใหม่จนข่อยจำบ่ได้เลยเครื่องต่อเครื่องเลยรอบนี้
<laughs> เราไปไปโดนไลฟ์สิ
เมียนไปเป็นเกือบเดือนเลยเด้เอ้ากลับมาคือมีแต่จิ้มลิ้มแท้แต่ละคนแหม
อืม เด็กใหม่เยอะมีแต่เด็กหล่อๆ
ใช่รอมากทุกคนต้องรีบมา
คือถ้าอยากให้เห็นเด็กหล่อคือมาร้านนี้เลย
นี่นี่นี่มาฟินครับด้วยพี่น้องเด้อ
ใช่คือหน้าตาดีมากคือบอกเลยว่า สิบ
พรุ่งนี้ซ้อมใหญ่วันต่อไปออกงานแล้วก็ on tour ยาว
ใช่โชว์ใหม่
โชว์ใหม่บอกให้เลยว่าใครไม่ดูลงเทพรอบนี้พลาดมาก
โชว์ใหม่เยอะมากขอบคุณครับ
เออพลาดสุดๆต้องมา
โชว์ใหม่เยอะมาก
สนามแรกอ่าที่ปากช่องของนบเนาะแล้วก็กินซ่า
ใช่ครับ
ปริมณฑลแล้วก็ชลบุรี
ถูก
ทุกคนรีบมาเด้อไม่ทำหน้าแก่แล้วเนี่ยเราพอสบายแล้วก็สิไปดีถึงพระเจ้าเบิ้งก่อนละ
มาโหลดตันดังก็ซื้อดอก
<laughs> จวดพี่น้องจวด